สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ อัปเดตโครงการเราชนะ กลุ่มลงทะเบียนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด จะใช้เงินอย่างไร ใช้ได้ตั้งแต่เมื่อไร ได้รับเงินงวดที่ 1 4,000 บาท พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง และ ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน สำหรับคำถาม ผู้ที่ไปลงทะเบียนด้วยตนเองที่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน และธนาคารธกส.ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ไม่มีมือถือกลุ่มพิเศษ จะใช้เงินอย่างไร จะต้องสแกนหน้าหรือไม่ รับเงินวันไหน งวดที่ 1 ครั้งแรก รับเงินก้อนเดียว 4,000 บาท สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมารับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำข่าวสาร คลิปในครั้งต่อๆไป อย่างไรนะครับ ช่วยกดติดตามตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่มีคำว่าติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติม กันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสวัสดิการทันข่าว 4.0 ซึ่งได้โพสต์ข้อความโครงการเราชนะร้านค้าอัปเดตแอปถุงเงิน สิทธิ์ในบัตรประจำตัวประชาชน จะใช้เงินผ่านบัตรประจำตัวประชาชนที่ร้านค้าใช้แอปถุงเงินโดยมี2รูปแบบ ซึ่งตามตารางกันนะครับ คือ 1. การสแกนใบหน้าเจ้าของบัตรประจำตัวประชาชน 2. การใส่รหัส PIN 6 หลัก ซึ่งผู้ที่ลงทะเบียนกลุ่มพิเศษ ต้องไปตั้งรหัส PIN 6 หลักที่สาขาธนาคารกรุงไทย หรือสถานที่ที่ธนาคารกำหนดเท่านั้น รอแจ้งวันประกาศ เพิ่มเติมอีกครั้ง ผู้ที่มีสิทธิ์เราชนะ ยังไม่มีรหัส PIN 6 หลัก ในบัตรประจำตัวประชาชน ว่าจะสามารถทำได้ ไม่ต้องไปธนาคารได้หรือไม่ หรืออาจทำได้ที่ตู้ ATM กรุงไทยสีเทา ร้านค้าที่ใช้เครื่องรูดบัตร ไม่ต้องใช้รหัส เสียบเข้าเลือกสิทธิ์เราชนะ เหมือนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เลย สำหรับกลุ่มประชาชนที่ลงทะเบียนเราชนะ รอบวันที่ 15 ถึงวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2564 ตรวจสอบสิทธิ์ได้วันที่ 4 มีนาคม 2564 ใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ 5 มีนาคมในวันถัดไป การโอนเงินเราชนะกลุ่มนี้ ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด วันที่ 5 มีนาคม 2564 เป็นจำนวนเงินครั้งแรกครั้งเดียว 4,000 บาท และครั้งต่อๆไป วันที่ 12 มีนาคม 2564 จำนวน 1,000 บาท วันที่ 19 มีนาคม 2564 จำนวน 1,000 บาท และวันที่ 26 มีนาคม 2564 เพิ่มเติมอีกจำนวน 1,000 บาท สำหรับกลุ่มประชาชนทั่วไปที่ลงทะเบียนเราชนะ รอบวันที่ 22 กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ 5 มีนาคม 2564 สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้วันที่ 15 มีนาคม 2564 เริ่มใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ 19 มีนาคม 2564 การโอนเงินเราชนะกลุ่มนี้ โอนเงินผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดเช่นกัน วันที่ 19 มีนาคม 2564 จะได้รับเงินก้อนเดียวครั้งแรกครั้งที่ 1 จำนวน 6,000 บาท และครั้งที่ 2 วันที่ 26 มีนาคม 2564 เพิ่มอีกจำนวน 1,000 บาท ซึ่งสำหรับประชาชนทั้งสองกลุ่ม ทุกยอดเงินที่โอนเข้าไปในบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด สามารถสะสมได้และ สามารถสะสมได้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 ตลอดระยะเวลาโครงการ เราชนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดง ที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube HR Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม